สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ ช่องมิ่งขวัญชาแนลจะนำพาคุณพบกับ เคล็ดลับในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทางโลกหรือทางธรรมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเครื่องหมายคูณ ที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นใจและเส้นสมองผู้ที่มีสัญลักษณ์นี้ ส่วนมากแล้วจะเป็นผู้ที่ มี ญาณมีลางสังหรณ์ เป็นผู้ที่มีการคาดการณ์ล่วงหน้าที่ แม่นยำ ยิ่งถ้าคุณได้ฝึกสมาธิ คุณจะยิ่งมีจิตสัมผัสที่แม่นยำมากขึ้น ยิ่งฝึกมาก คุณจะยิ่ง คาดการณ์อะไรได้ล่วงหน้าได้แม่นยำอย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน บางทีการที่ได้เจอกับคน คุณสามารถที่จะอ่านใจคนได้ด้วย คุณสามารถที่จะคาดการณ์ว่าอะไรมันจะเป็นไปในแนวไหน ซึ่งนั่นคือไหวพริบ และความฉลาดด้วย คุณสามารถจะนำสิ่งเหล่านี้เข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองได้ด้วยค่ะ โดยปกติคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนที่ มีไหวพริบ มีความเป็นผู้นำสูง มีไอเดีย มีความคิดที่สร้างสรรค์ มีความคิดที่แปลก แตกต่างจากคนอื่นโดยส่วนมาก และเขาจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ถ้าหากลองมองย้อนกลับ ในอดีตที่แล้วมา หากได้มีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุ คุณก็มักจะได้รับการคุ้มครอง ถึงขั้นคนอื่นเสียชีวิต คุณก็มักจะรอด มันมักจะเป็นเช่นนี้อยู่เสมอ เพราะอะไร เพราะว่า นี่คือ ผู้ที่ได้รับบัญชาจากสวรรค์มา มันเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าคุณต้องทำความดีเท่านั้น และคุณจะต้องผ่านบททดสอบ คุณจะต้องผ่านอุปสรรคเท่านั้น เพราะเส้นที่ขึ้นไปนั้น หมายถึงเส้นวาสนาและเส้นที่ขวางตัดนั้น หมายถึงเส้นอุปสรรค เมื่อมีอุปสรรค สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณจะต้อง ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ด้วยคุณงามความดีเท่านั้น อย่าทำเลว อย่าทำกรรมชั่ว เพราะจะยิ่งซ้ำเติมให้ชีวิตของคุณนั้น พบเจอกับเรื่องราวหนักๆ และชีวิตก็จะไม่ได้ดีงามขึ้นมาเลย บางคนบ่นว่าชีวิตไม่ดีขึ้น ให้คุณมองย้อนกลับไปข้างหลังว่าคุณเคยทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่หนักๆ เป็นกรรมหนักๆบ้าง ถ้าหากคุณเคยทำ คุณจะต้อง เปลี่ยนตัวเองใหม่ สร้างแต่คุณงามความดี และนั่งสมาธิ เพราะสมาธิมันเป็นการที่เราจะขัดเกลาตัวเอง จะฝึกจิตตัวเอง เมื่อเราฝึกจิตตัวเองได้ เราก็จะ ใช้ จิตที่บริสุทธิ์ของเรานั้นอุทิศ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพราะฉะนั้นการสร้างสมาธิมันก็คือการสร้างบุญบารมีไปด้วยนั่นเอง เป็นการฝึกตัวเองด้วย และก็เป็นการสร้างบุญบารมีด้วย เมื่อมีบุญเราก็นำบุญนั้นอุทิศให้คนอื่น ให้คนที่ เป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา อุทิศให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อุทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อุทิศให้เทวดาประจำตัว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะย้อนกลับมาทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทีนี้เรามามองดูนะคะว่า ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือส่วนมากอะ ชอบอยู่คนเดียว คุณสังเกตตัวเองไหมว่าคุณไม่ชอบที่จะไปสุงสิงกับใคร ซึ่งลักษณะนี้ มันจะไปตรงกับคนที่มีความฉลาด คนฉลาดส่วนมากเขาจะไม่ชอบอยู่กับคนวุ่นวาย มักจะปลีกตัวอยู่คนเดียวเสมอ เพราะอะไร เพราะคนฉลาดนั้นเขามีความเป็นตัวของตัวเองสูง คนฉลาดชอบอยู่คนเดียวด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ข้อหนึ่งคือคนฉลาดจะชอบความเงียบสงบ ซึ่งนี่ก็ตรงกับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เพราะผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะชอบความเงียบสงบค่ะ คนฉลาดมักจะชื่นชอบการ คิด การวิเคราะห์ การใช้เวลากับตัวเอง ซึ่งการอยู่คนเดียวนั้นก็จะช่วยให้เขามีสมาธิ และจะมีความสงบในการที่จะใช้ ปัญญา เมื่อมีสมาธิก็จะมีสติแล้วก็จะมีปัญญาในการที่จะคิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆขึ้นมา มันก็จะตกผลึก นี่คือวิธีของคนฉลาด และก็เป็นวิธีของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือด้วยค่ะ ข้อ 2 เหตุผลที่คนฉลาดมักชอบอยู่คนเดียว ก็คือ คนฉลาดมักจะเลือกความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ นั่นหมายถึงว่า เขาจะเลือกคุยเลือก สนทนากับคนที่มีคุณภาพ กับคนที่มีความคิด มีศีล ใกล้เคียงกับเขา คนฉลาดมีเพื่อนน้อย แต่เพื่อนที่เขาคบ จะเป็นเพื่อนที่มีคุณภาพและสามารถที่จะพูดคุยกันได้ คนฉลาดจะรำคาญในการที่จะพูดจาในสิ่งที่ ไม่มีประโยชน์ บางทีการสื่อสารของเขานั้น มันสื่อสารไปในระดับหนึ่ง แต่คนฟังเอาไปตีความระดับหนึ่ง มันจะทำให้เขารู้สึกหงุดหงิด และเขาจะไม่ชอบคุยกับคนที่ เขามองว่าไม่มีคุณภาพ เขาจะหาความสัมพันธ์ ที่มีความหมายและสามารถที่จะสนับสนุนให้ชีวิตของเขานั้น ดีขึ้น หรือความสัมพันธ์กับคนที่เขาสามารถที่จะได้ประโยชน์นั้นไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะประโยชน์เงินทองอย่างเดียวแต่เป็นประโยชน์ในการที่จะพัฒนาจิตใจพัฒนาความคิด พัฒนาความรู้สึก พัฒนาการดำเนินชีวิตเขาจะชอบที่จะคบคนแบบนั้นนะคะ ข้อ 3 คนฉลาดเขาจะเข้าใจในตัวเองสูงคือเขาจะโฟกัสที่ความเป็นตัวของตัวเองโฟกัสที่ความรู้สึกนึกคิด ความ เป็นตัวของตัวเอง เขาจะเข้าใจตัวเองได้ดีมาก เพราะคนฉลาดจะมองที่ตัวเองก่อนที่จะมองคนอื่นเขาจึงสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุขและเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพาคนอื่นในการที่จะต้องหาแรงบันดาลใจหรือความบันเทิง บางทีการที่อยู่คนเดียวนั้นจะทำให้เขามีพลังมากกว่าการที่ไปอยู่กับกลุ่มคนหมู่มากถ้าคุณเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคุณสังเกตตัวเองหรือไม่ว่าเวลาที่คุณอยู่คนเดียวนั้นคุณจะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์มีพลังงานเยอะมากแต่เมื่อไหร่ที่คุณไปอยู่ในกลุ่มคนที่ เขา ที่คุณไม่ปรารถนาที่พลังงาน มันวุ่นวายที่มีความวุ่นวายคุณจะรู้สึกว่าพลังงานของคุณลดลง และก็จะรู้สึกว่า ไม่มีความสุข นี่คือลักษณะของ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่เป็นผู้ที่ฉลาด มันจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับการที่จะอยู่กับกลุ่มคนโดยส่วนมาก สังคมโดยส่วนมากแต่ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มคนที่พลังงานเดียวกันคุณจะรู้สึกดี ข้อ 4 ผู้ที่ฉลาด หรือผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะมีลักษณะเดียวกันคือจะมีมุมมองที่แตกต่าง คุณมักจะมองอะไรที่ต่างจากคนหมู่มาก คุณมักจะเห็นอะไรในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น คนฉลาดจะมีมุมมองหรือวิธีคิดที่แตกต่างจากคนโดยทั่วไป ทำให้บางครั้ง จะมีความรู้สึกว่า เขาไม่เข้าพวกกับคนอื่นหรือพบความ หรือเขาอาจจะไม่พบความเข้าใจในกลุ่มคนจำนวนมากซึ่งนั่นหมายถึงว่าเขาอยู่ในคนจำนวนมากแต่เขา จะคิดไม่เหมือนกับคนอื่นๆและคนอื่นๆก็ไม่เข้าใจเขาและเขาก็ไม่เข้าใจคนอื่นๆนี่เป็นลักษณะอย่างหนึ่ง ซึ่งผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคิดว่าทุกท่านอาจจะได้เจอความรู้สึกนี้ บางทีฟังอยู่แต่กลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่แต่ก็พูดอธิบายไปแล้วเขาก็ไม่เข้าใจคุณอยู่ดี และ คุณจะรู้สึกว่า คุณ เป็นคนที่ต่าง ในกลุ่มคน นี่คือลักษณะของผู้ที่ฉลาดหรือผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือด้วยเช่นกัน ข้อ 5 คนฉลาด จะหลีกเลี่ยง ความวุ่นวาย คนฉลาดมักจะมีความรู้สึกเบื่อหน่าย กับสถานการณ์ที่ซับซ้อนหรือมีความวุ่นวาย ปัญหาที่ไม่จำเป็น เรื่องที่ไม่มีสาระ ซึ่งชีวิตของเขานั้น มักจะคิดอะไรที่มันเป็นระบบและมีคุณค่า มีคุณภาพ มีสาระ การอยู่คนเดียวจึงจะช่วยลดความ วุ่นวาย ลดความซับซ้อน ลดความเบื่อหน่ายในการที่จะเจอเรื่องราวที่ไร้สาระในแต่ละวัน และยัง ลดความเครียดจากการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น บางคนที่อยู่กับผู้อื่น อาจจะมีความสุขในการที่พูดจาได้พูดจาในเรื่องราว ไร้สาระการคุยถึงคนโน้นคนนี้คนนั้น แต่คนที่ มีกากบาทกลางฝ่ามือหรือคนฉลาดจะรู้สึกว่าการนินทาคนอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เกิดประโยชน์ แต่ถ้าเขาจะพูดถึงใคร เขาจะพูดถึงในเชิงวิเคราะห์มากกว่าที่จะนินทาว่าร้ายหรือใส่ร้าย ซึ่งนั่นเขาจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ สำหรับเขามาก แต่การวิเคราะห์ ไม่ว่าจะวิเคราะห์คนหรือวิเคราะห์สถานการณ์ เป็นเรื่องที่จำเป็นในการที่จะดำเนินชีวิต ในการที่จะต่อสู้กับปัญหาหรือในการที่จะ กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้บรรลุเป้าหมาย นี่คือมุมมองที่แตกต่างของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหรือคนฉลาด ซึ่งเขาจะมองอะไรต่างจากคนทั่วไป และจะมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ในส่วนที่ไม่ดีนั้น เขาจะมองหาส่วนที่ดีจนพบ ทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต เขาจะสามารถหยิบนำส่วนดีออกมาใช้ได้ เพราะผู้ที่มีความฉลาด และผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ตื่นรู้ที่ได้ฝึกตนแล้ว เขาจะ มีความเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีแง่มุมที่ดีของมัน ในส่วนที่ดีก็จะมีส่วนที่ร้ายแอบแฝงอยู่เสมอ และในส่วนที่ร้ายก็มักจะมีส่วนที่ดีแอบแฝงอยู่เสมอ คุณเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ตื่นรู้หรือยังคะ ถ้าคุณตื่นรู้แล้วคุณคิดอย่างไร เม้นมาเล่าสู่กันฟังค่ะ เพราะผู้ที่ฉลาดและผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ตื่นรู้แล้วมักจะมีความคิดคล้ายๆกัน นั่นหมายถึงว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ตื่นรู้แล้ว คือผู้ที่ฉลาดนั่นเองค่ะ ฉลาดและมีไหวพริบ ซึ่งคุณจะมีความต่างจากมนุษย์ทั่วๆไปค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณมี หากคุณรู้สึกว่าคุณเป็นอย่างนี้ นั่นแสดงว่าคุณเริ่มจะตื่นรู้ แล้วคุณเริ่มที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่คิดว่าฟังแล้วคุณ ถูกอกถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยใครที่ยังไม่ได้ติดตาม เพราะช่องเราจะนำเรื่องราวของ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมาเล่าสู่กันฟัง และทั้งยังนำเสนอข้อมูลดีๆ หลักการดีๆ ความคิดดีๆ ที่คุณจะสามารถนำไปพัฒนาต่อยอด ให้คุณเป็นคนที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพได้ด้วยค่ะ ฟังแล้วนำเอาไปปฏิบัติ ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนจิตใจคุณจะเข้มแข็งและมีพลังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นี่คือส่วนดีค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ